นี่คนเราก็มาเยเซียนก่อน อย่ามาทำเป็นข้องเล่น มันจะร้อยอยู่แล้วแม่ นี่ทุกคนตอนนี้ที่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กันกับผมนะครับบังบุกกับ ซีซะซัสซี ในช่อง CUB นะครับทุกคน วันนี้ก็มาทำการทดลองอะไรสักอย่างนึงนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะมาทดลองจะมาทำ น้ำกลายเป็นสีรุ้ง เชื่อไหม เชื่อไหมจะมาทำทดลองน้ำทำไม่ใช่จะมาทดลองน้ำให้ทำอะไรนะ
จะมาทำน้ำให้เป็นซี่รุงนะครับ
จะมาทำน้ำ
จะมาทำไส้รุงพูดง่ายๆครับ
จะมาทำไม่ใช่ไส้รุ้ง
คนจะทำคลิปเองนะครับทุกคนก็ยังไม่รู้เลยครับว่าทำอะไร
จะมาทำน้ำให้เป็นไส้รุ้งให้เป็นซี่รุ้งจากนี่มองว่าเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
ต้องบอกเป็นไปได้ไหมรักความจริงนะ
บางคนเชื่อเมีย
เรา มาทดลองกันคนเดี๋ยวจะมาทดลองทำน้ำกลายเป็นซี่รุ้งด้วยช็อกโกแลตสี
M N M ไม่ได้มีโฆษณาเลยนะครับขอคนดูสามคนนี้นะครับตะวันนะครับ
เห็นเลยเดี๋ยวก่อนเราก็ต้องมาเยกเซียนก่อนทุกคนไปดูในคลิปมามันสวยมากเลย
เพิ่มมากเลยครับ
ซึ่งเราก็เลยอยากลองว่ามันอะจะเป็นได้จริงไหม โอ้ยอยากกินมอสซี่ นี่คนเราก็มาเยกเซียนก่อน
เฮ้ยนะทุกคน อย่ามาทำเป็นของเล่นเลย มากินดีกว่า
เฮ้ยมันก็ร้อยอยู่แล้วแม่ เอาออกก่อนที่เหลือ เสียไปดูในคลิปมาใช่ไหมทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วว่าทุกคนอาจจะเคยเห็นมาเหมือนกันทุกคนที่ว่าเขาเอามาเยกซี่แล้วก็ นี่ แล้วก็ตอนเราเทน้ำไปอะน้ำอะจะกลายเป็นซี่รุง มองเป็นไปได้ไหมตามคลิปเขาอะ
ไม่ได้
เฮ้ยเธออย่าไปเชื่อคนง่ายสิเราอะไม่เชื่อคนง่ายไงเราต้องมาทดลอง นี่
เราคนเชื่อเมียไงไม่ว่าจะเป็นไปได้ก็คือเป็นไปได้ไง
ถ้าเทน้ำนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำเราจะกลายเป็นสีรุ้งจริงไหม ทุกคนจะเทน้ำไปแล้วนะเดี๋ยวมาเล่กันว่า มันจะกลายเป็นสีรุ้งไหมทุกคน
นี่นะครับวิธีการถ่ายทำ แบบง่ายๆนะครับ
ไม่ต้องแล้ว
แบบทุนน้อยนะครับทุกคน
นี่ซี่เหลือออกมาแล้ว มันจะเป็นไหม
ต้องเป็นที่
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
ทุกคนตอนนี้หน้าเซียนเริ่มออกมาแล้วเดี๋ยวเราลอง รอสักแป๊บนึงเลย
ทิ้งไว้สัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยว่ะสวยว่ะสวยว่ะ
3 นาที ดูให้มันละลาย
นี่สวยสวยเห็นไหม
คนวิธีการถ่ายทำ
เราว่างรอนี่ก่อนนะคะ
เราว่าวิธีการถ่ายทำนะครับเคล็ดมือเลยนะครับทุกคน
อย่า พยายามตั้งให้มันตรงอยู่
ง่ายง่ายมันนะ
นะครับเราได้ทำแบบทันสมัยนะครับไม่มีใครรู้นะครับ
ทุกคนมันเป็นไปได้จริงๆนี่
เป็นไปได้นะครับ
จะ
เชื่อมากมาก
ควบเร็ว นี่ทุกคนเห็นไหม
เลือกเชื่อมากๆ
ในคลิปเป็นไปได้เห็นไหมเวลาเราเจออะไรอะเราอยากรู้ต้องทดลอง
แต่ว่าทุกคน ซื้อไปกินดีกว่าครับแนะนำ
มันก็กินได้ไงเนี่ยซี่เถียเขาอยากได้ซี่เถียมันเขือบมาช็อกโกแลตอยู่อะพอเจอน้ำมันก็จะละลายทุกคนนี่ละลายมารวมกันเฮ้ยมันสวยมันเป็นไปได้จริงทุกคนนี่ แต่ว่าอย่าห้าทำทุกคนเสียดายของ
มันเพลงนะครับ
โอเคทุกคนคลิปนี้จบไปแล้วมารีวิวให้ดูว่าที่เขาทำกันนะมันเป็นไปได้จริงทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย